อ่าตัดพุ่ม
อันนี้เท่าไหร่แต่พุ่งเท่าไหร่
อันนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับ ถ้าเลื่อยเนี่ยผมจะมีแนะนำแบบนี้ ตัวนี้คือตัวไร้แปรงถ่านนะครับ มันจะแรงกว่า ถ้าใช้งานเป็นประจำ ตัดงานเป็นประจำ ก็ใช้ตัวนี้แนะนำมากกว่า อันนี้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบบมีแปรงถ่าน ตัวนี้เหมาะกับงานเบาๆ นานๆทีใช้
ราคา
ราคาอันนี้ถ้าพร้อมด้ามจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้อย่างที่แจ้งไปว่าถ้าตัวครบชุดพร้อมด้ามจะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ทีนี้ปัญหาคือไอเนี้ยตัวครบชุดมันหมด ก็คือมันจะต้องซื้อเครื่องซื้อแท่นชาร์จ ซื้อแบตแยก มีอีกวิธีหนึ่งสมมติว่าเราจะเอาตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมตัวนี้มีแบตกับแท่นชาร์จอยู่แล้ว เราสามารถใส่ด้วยกันได้
ก็ไม่ต้องซื้อแท่นชาร์จ
แต่ว่าปัญหาก็คือมันจะพอพี่ใช้หรือเปล่าแค่นั้นเอง แบต สี่ แอมป์เนี่ยมันสามารถตัดได้ประมาณ ยี่สิบ นาที
เจ็ดจุดห้าเท่าไหร่
เจ็ดจุดห้า นี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
ใช้ได้นานไหม
เจ็ดจุดห้า ก็อีกประมาณเกือบเกือบสี่สิบ นาที จริงๆมีสลับให้ก้อนหนึ่งก็ดีครับเผื่อแบบบางทีเรากำลังทำงานต่อเนื่องอยู่ อีกก้อนหนึ่งชาร์จ อีกก้อนหนึ่งใช้แบบนี้มันก็จะทำงานได้ต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นครับแบบตอนนี้ก็มีใหญ่กว่านั้นก็มีจะเป็น แปด แอมป์จะแพงกว่ากันร้อยหนึ่งอันนี้ แปด แอมป์ Supreme
ดีมันแพงที่แบตเนี่ย
ใช่ แต่ว่าแบตก้อนใหญ่เราก็ใช้งานได้นานขึ้น
ถ้าใช้บัตรเครดิตใช้ได้ไหม
ใช้ได้แต่ว่าผ่อนไม่ได้ ผ่อนจะต้องขอหมื่นขึ้นไป
เขาบอกห้าพันขึ้นได้สามเดือน
โอเค ถ้า ห้าพัน ขึ้นได้ สาม เดือนแต่ว่าถ้าหมื่นขึ้นได้
อ่า
สิบ เดือน อ่านี่เป็น
อ๋อ
ห้าสามหก เครื่องเปล่านะครับ เป็นตัวไลท์แปรงถ่าน มีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมฮะ
เราเราสว่างด้วยไหม
ดักสวรรค์พี่เอาไปเจาะเลยฮะ
ปูนด้วยก็ได้นะ
อ่าปูนด้วยไม้
ปูนด้วยไม้ด้วย อ่า ถ้าเป็นปูนเนี่ยเราก็จะมีเป็นของเวสเซล ราคาจะสูงนิดนึง แต่ว่าคุณภาพดี
ที่ไปเจาะยึดอะไรอย่างเงี้ยมาแล้ว
โดยปกติพวกยึดกรอบรูปยึดนี่นั่นอ่ะจะอยู่ที่เบอร์เจ็ดแต่ว่าเราจะใช้ดอกเบอร์หกเพื่อที่จะให้รูอ่ะมันเล็กกว่าขนาดพุกเล็กน้อย
อืมเล็กกว่า
เพื่อที่เวลาเราตอกพุกเข้าไปครับ มันจะได้ฟิตพอดี
เอาเล็กกว่านี้อีกอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
สี่ห้ากับห้าจุดห้า
โอเคนี่ครับเป็นดอกเวสเซลสามเบอร์เจาะปูนนะฮะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคได้ยอด หกพันยี่สิบห้า บาทเนาะอันนี้เรียบร้อย ตัวเครื่องประกัน หนึ่ง ปีนะพี่แบตกับแท่นชาร์จ
ครับผม
หก เดือนนะครับ เจ็ดวันแรกถ้ามีปัญหามาเปลี่ยนตัวใหม่ที่ผมได้เลยนะครับเรียบเรียบร้อยไงขอบพระคุณมากนะพี่สวัสดี